สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับคลิป stream ยาวนะครับ วันนี้มาชมสมเด็จพิมพ์ใหญ่กันนะครับ พระสภาพใช้นะครับ ด้านหลังเปิดใช้นะครับ เป็นพระที่สมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ เป็นพระที่ ผ่านการใช้มานะครับ เนื้อหาเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ เดี๋ยวดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ดูภาพโดยรวมไปก่อน นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สภาพใช้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ส่วนตัวก็ตีเป็นวัดระฆังนะครับ ใครจะตีเป็นบางพระพรหมก็แล้วแต่ท่านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ดูภาพโดยรวมนะครับ ความสวยงามนะครับ การเล่นภาพเบญจภาคีนะครับ ยิ่งดู ยิ่งหลงรักนะครับ ใครที่เข้าใจในเนื้อหาสมเด็จนะครับ ยิ่งดูยิ่งหลงรักนะครับ นี่ผ้าอย่างนี้เจอเมื่อไหร่ก็ซื้อครับ ผ้าแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับก็เล่นอยู่ในสไตล์ของเรา นะครับ ใครที่ดูและชอบนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาหลังไมค์มานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมนะครับ ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้โหจะไลฟ์สดปุ๊บเสียงเพลงขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าอัดคลิปก็ต้องไปใส่เสียงเองนะครับ บุษบาเลยนะครับ เดี๋ยวมาลงกล้องส่องภาพกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวนะขออนุญาตเอาภาพลงหน่อยนะครับ สมบุกสมบัติจริงๆนะครับพวกนี้นะครับ พระใช้เก่านะครับพระใช้เก่าเดี๋ยวเปิดดูคราบแป้งนะครับดูคราบแป้งนะครับใครดูแล้วชอบใครดูแล้วสนใจนะครับ ทักทายมาหลังไมค์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจริงๆต้องไปใส่เสียงนะครับเพราะอัดคลิปบางทีผมลงไปคลิปเสียงไม่มีเพราะผมไม่ได้ใส่เสียงนะครับ อย่างนี้ผม พูดไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับ แต่ถ้ามีเสียงเพลงนี้ผมก็ต้องไปใส่เสียงใหม่นะครับ เพิ่มไว้ใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมนะครับ เนื้อหาอย่างนี้ผมชอบครับผมชอบเลย นี่คือสมเด็จนะครับ ต้องดูที่ ดูเหมือนกันกับผมไหมถ้าชอบก็ราคามาคุยกันนะครับ ง่ายๆครับ ราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ บางคนบอกว่าเปิดแรงไปคุณก็ต่อมานะครับ สมเด็จที่ไม่มีราคาตายตัวนะครับ สมเด็จนี่ไม่มีราคาตายตัวนะครับ เดี๋ยวผมไปใส่เสียงเอาดีกว่านะครับ พูดน้อยหน่อยนะครับ ใส่เสียงเอา ตอนนี้มีเสียงเพลงนะครับ ถ้ามีเสียงเพลงใส่ไปอาจจะโดนปิดกั้นได้นะครับ ดูภาพแรกนะครับ เป็นพระที่ พูดภาษาคนเล่นพระนะครับดูเมื่อไหร่ก็ซึ้งตานะครับ ส่องเมื่อไหร่ก็ซึ้งตานะครับ เดี๋ยวเราดูฝั่งอีกฝั่งนะครับด้านลงด้านล่างนะครับ นะ เราก็ต้องเล่นภาพแบบนี้นะครับ ดูภาพที่ซึ้งตาถึงซึ้งใจนะครับ ขอให้ดูภาพโดยรวม นะครับดูภาพโดยรวมนะครับ ก็อยู่ จะอยู่สัก3 นาทีนี่4 นาทีแล้วนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับ อย่างนี้ใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ